ทุกเช้าผมจะตื่นมากราบไหว้รอยเท้าพ่อแม่เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตในทุกๆวันครับ ที่ผมซื้อมาก็จะเป็นอุปกรณ์ครบเซตเลยครับ มีกระดาษปากกาสีมาพร้อมเลย ขั้นตอนแรกที่ผมได้มาก็จะเอาสีมาละเลงในถาดเพื่อปั๊มรอยมือรอยเท้าของพ่อและแม่ลงไปในกระดาษสีแดง ตัวสีล้างออกง่ายนะครับ ล้างด้วยน้ำเปล่าก็ออกแล้ว ไม่อันตรายต่อผิวหนังด้วยนะครับ ค่อยๆ กดมือท่านลงไปในกระดาษสีแดงอย่างเบาๆนะครับ ไม่ต้องแรงนะ หรือถ้าคิดว่ารอยมือรอยเท้ายังไม่ชัดพอก็นำแปรงที่แถมไปครับ ช่วยทาสีให้มันชัดขึ้นได้นะครับ เพียง 2 ขั้นตอนง่ายๆ แค่นี้ก็ได้รอยเท้าพ่อแม่มาแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปผมก็จะให้พ่อและแม่เขียนคำอวยพรต่างๆ ลงบนกระดาษได้ตามใจชอบเลยครับ ใน 1 ชุดนี้จะแถมกระดาษแดงไป 2 แผ่นนะครับ ก็สามารถนำไปให้คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่าทำได้เหมือนกันนะ สุดท้ายนี้ผมดีใจมากครับ ที่ผมได้ทำในวันที่ท่านยังอยู่ทั้งสองคน พรใดที่ประเสริฐสุดในโลกใบนี้ ผมถือว่าเป็นพรของพ่อและแม่ สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกพ่อและแม่ว่าผมรักมากๆนะครับ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรไปนานๆนะ